สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Jin HoNo อยู่ในเกม Summoner War Sky Arena วันนี้มาตามคำเรียกร้องของคนดูนะครับผมใน live stream ที่ผ่านมาเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าอยากจะให้ผมรีวิวทีมบุกนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวทีมบุกของชุนลีแสงแล้วกันนะครับ ผมบอกเลยว่ามันเป็นทีมเฉพาะนิดนึงนะครับผมแล้วก็วิธีการบุกหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมจะบอกให้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งคือความแรงอยู่ที่ rune กับแฟตเท่านั้นของแต่ละคนของแต่ละ ID จริงๆนะครับผมมันไม่ได้เกี่ยวกับ combo แต่อย่างใดแต่อยู่ที่ rune ล้วนๆเลยนะครับจะแรงขนาดไหนจะผ่านไม่ผ่านจะฆ่าได้หมดหรือเปล่า อยู่ที่ rune ของทุกคนล้วนๆนะครับผมมาดูแบบปกติกันก่อนเลยนะครับชุนลีแสงของผมจะมีอยู่2ทีมนะครับผมทีมแรกก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับมี lead ของนกแก้วนะครับผมลบ buff ได้แล้วก็มีสลัดที่เร่งเกตนะครับผมเปิด buff เกาะแล้วก็มี buff ดาบให้ด้วยนะครับส่วนกิฟฟอนเป็นหนึ่งตัวที่ speed ไวที่สุดนะครับผม วัดเลยนะทุกคน speed ไวที่สุดตัวนี้นะครับส่วนรองลงมาก็จะเป็นนกแก้วนะครับผมนกแก้วก็จะ speed ตามลงมาแล้วก็เป็นสลัดอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่เปิดเกาะแล้วก็เร่งเกตให้กับชุนหลีนะครับผมจริงๆเร่งเกตลดเกตก็ชุนหลีก็แทบจะเข้า turn แล้วนะครับส่วนชุนหลีก็มี speed สักประมาณ 120 กำลังดีนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เวลาบุกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับการบุกของเขาก็จะเป็นการเร่ง speed บวกลบ buff นะครับผมลดเกตด้วยพร้อมกับ เร่งเกต หักเกาะแล้วก็เพิ่ม buff ดาบนะครับผมส่วนชุนหลีก็ฟาดไปนะครับดอกละ 40,000 กว่าๆ จริงๆใครทำได้ดอกละ 50,000 60,000 ก็ถือว่าแรงมากแล้วนะครับผมส่วนเรื่องของ rune ชุนหลีนะครับผม rune ชุนหลีของผมจะใส่ช่อง 2 เป็น speed นะครับเน้นในเรื่องของ cri rate มี Attack มี HP มี Defense นะครับยืนถึกได้ทำ damage ได้ถ้าสมมุติว่าเปลี่ยน Defense เป็น cri dam ก็ได้นะครับผม ส่วนช่อง 4 เป็นในเรื่องของ cri dam นะครับมีเน้นในเรื่องของ cri rate speed HP Attack นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ rune ถึงจะสวยนะครับผมส่วนช่อง 6 นะครับผมเน้นในเรื่องของค่า Attack ไปเลยแล้วก็มี cri rate มี speed มี Attack Flat ด้วยก็ดีถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรเป็น HP ก็ได้นะครับผม เน้นค่าพวกนี้เอาไว้ส่วนช่อง 1 เหมือนกันคล้ายๆกันเลยนะครับผมช่องนี้ผมไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จริงๆเปลี่ยนจากHP เป็น Attack จะสวยกว่านะครับผมเอามาใส่เพราะว่า cri rate เยอะมี cri dam ด้วยนะครับผม cri dam ก็แอบเยอะแล้วก็มี HP อะไรประมาณนี้นะครับผม ส่วนเซต rune ที่ผมใส่ก็จะเป็นเซต rune ที่มันเพิ่ม Attack อยู่แล้ว ผมก็เลยไม่ได้ใส่ในเรื่องของ Attack มาด้วยนะครับผมไปเน้นในเรื่องของค่า cri rate กับ cri dam แทน ส่วนช่อง 3 cri rate ผมเยอะนะครับผมเปลี่ยนได้เหมือนกันเม็ดนี้เปลี่ยน Defense เป็น cri dam ก็ได้นะครับผมเม็ดนี้เนาะก็ speed ก็ประมาณนี้ติดห้อยมาสักนิดนึงนะครับผมเม็ดนี้ก็จะเป็นเม็ดที่แบกในเรื่องของ cri rate นะครับส่วนช่อง 5 ก็แบบนี้ครับผม speed cri rate Attack ถ้าเปลี่ยนแม่นยำเป็น cri dam ด้วยก็จะดีมากนะครับผมมันจะทำให้ชุนหลีแรงขึ้นไปอีก แต่ของผมยังไม่มีออฟเปลี่ยน cri dam ก็เลยใส่เป็นแม่นยำไปก่อน จริงๆ เม็ดนี้เปลี่ยน cri dam มาสวยเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ stat ของผมเนาะมันก็ไม่ถือว่าแรงมากนะครับผมส่วนเรื่องของ artifact ที่ผมใส่มาก็จะเป็นในเรื่องของ damage เพิ่มเติมจาก speed damage เพิ่มเติมจาก defense damage เพิ่มเติมจาก HP ก็ได้นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่ามี damage เพิ่มเติมจาก Attack จะสวยกว่านี้นะครับเปลี่ยนจากโต้กลับเป็น Attack ก็ได้นะเนี่ยไอเม็ดนี้เนาะส่วนทางขวามือก็จะเป็นในเรื่องของ cri dam skill 2 damage เพิ่มเติมจาก Attack เห็นไหมแล้วก็มีเรื่องของสร้างความเสียหายครั้งแรกด้วยก็จะดีมาก อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันแรงขึ้นหรือเปล่า แต่ว่าใส่แล้วอุ่นใจนะครับผมส่วนเรื่องของ skill ชุนหลีนะครับผม skill ชุนหลี skill แรกก็ไม่มีอะไรมากโจมตีลดเกจ 30% อันนี้คือ skill ปกตินะ skill 2ก็โจมตี 2 ครั้งมีโอกาส 50% ที่จะลดความเร็วศัตรูเป็นเวลา 2 turn นะครับดู 2 skill นี้ไม่มีอะไรนะ ดู skill 3 ยิ่งพลังโจมตีของเราเร็วมากกว่าศัตรูเท่าไหร่นะครับผมมันจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นไปอีกสูงสุดถึง 200% นะครับ ตัวนี้ไปได้หลากหลายมากนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับชุนหลีแสงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งทีมที่ผมจะแนะนำก็จะเป็นทีมนี้เลยนะครับผม ทีมนี้ก็จะเป็นทีมบอลแสงลบ buff เปิดเกาะนะครับ มีน้องฮักธาตุแสงที่จะ buff ในเรื่องของ speed buff ในเรื่องของ Attack ให้นะครับ ส่วนตัวต่อมาจะเป็นตัวนี้ที่ใส่ไฟหมดเลยนะครับผม อันนี้ไว้ยืนเฉยๆเลย แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นประมาณนี้นะครับ ส่วนชุนหลีแสงปกติเลยนะครับผม ทีมนี้ก็จะเป็นแบบนี้เวลาออกนะ ก็คือบอลเปิดเกาะเสร็จปุ๊บฮักโยน ปึ้ง มันก็จะมีในเรื่องของ buff ดาบ buff speed เลยนะครับผม ชุนหลีมันก็จะโจมตีแรงนะครับ 60,000 กว่าเห็นไหม มี blacksmith มืดด้วยนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปบุกให้ดูดีกว่านะครับผม ส่วนเรื่องของทีมบุก ถ้าผมแนะนำจริงๆ สมมติว่าทีมนี้จะไม่มีในเรื่องของ speed เลย ผมไม่แน่ใจว่าเสือจะ speed เร็วขนาดไหนด้วยนะครับผม แต่ทีมนี้เราสามารถไปแบบนี้ได้นะครับ ไปวัด speed ได้โดยใช้ทีมนี้ ทีมนี้จะเป็นทีมที่เหมือนวัด speed นะครับผม แต่ไม่แนะนำให้สำหรับตัวที่มี lead speed 33 แล้วก็ ไม่แน่ใจในเรื่องของ speed กิฟฟอนไม่แนะนำนะครับผม ฮึบ buff ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ติดฉลับเปิดเกาะ แบบนี้ไม่เป็นไร แล้วก็เหวี่ยงเอา ปึ้งปึ้ง นี่ตายแล้ว1แล้วก็เสือน่าจะตกโอเค แค่นี้ก็ถือว่าพอดีอะ แล้วก็ค่อยๆเก็บไป นะครับผมมันเป็นทีมศาสตร์ปกติเลยนะทุกคน ส่วนชุนหลีอ่ะถ้ามีในเรื่องของ buff อยู่ข้างบนหัวแบบเนี้ยผมบอกเลยว่าแรงแรงมาก โอเคหักดาบนี่ขนาดหักดาบนะ 30,000 กว่า ถ้าไม่หักดาบ ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับผม ก็แบบนี้เลยชุนหลี มาดูทีมนี้นะครับผมทีมนี้ถ้าไปวัด speed จริงๆอ่ะไม่ไหว เพราะ1คือวูฟ speed ต้นสูงมีดอลลาร์ speed ต้นโคตรสูงถึงแม้ว่ากิฟฟอนจะ speed สูงก็เหอะนะทุกคนในเรื่องของ lead เหมือนกันนะผม lead 33 มันสู้กันไม่ได้เพราะฉะนั้นทีมพวกนี้พยายามอย่าเข้านะครับผมพยายามเปลี่ยนเป็นทีมอื่นแทนนะครับ ไปเป็นทีมวัด speed ปกติก็ได้นะครับผม ส่วนทีมนี้ มันไม่ค่อยมีตัวลบ buff เท่าไหร่นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการยืนถึกซะมากกว่านะครับผมมีเรื่องของ lead speed นิดนึง แต่ตัวที่เหลือมันเป็นตัวคล้ายๆแบบกึ่งตั้งรับนะครับผมเพราะฉะนั้นเขาน่าจะเล่นในสายเลือดซะส่วนใหญ่มี speed ทำให้เข้า turn เร็วนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะเข้าในอีกทีมหนึ่งก็คือทีมบอลแสงแบบนี้นะครับมันจะสามารถเก็บพวกตัวถึกได้ชัวร์กว่านะครับผมแต่ขึ้นอยู่กับ rune ของทุกคนด้วยนะครับถ้า rune ของทุกคนน่ะทำ damage ไม่แรงพอก็แอบง่อยๆเหมือนกันนะครับผมเพราะฉะนั้น เปิดเกาะแบบนี้สวยงามมากพร้อมกับ buff แล้วก็กวาด ปุ๊บเห็นไหม มันก็จะเก็บหมดเลยนะครับผมมีในเรื่องของ buff speed จากฮาร์ค buff ในเรื่องของดาบจากฮาร์คแล้วก็มีเรื่องของ BS ที่เพิ่มในเรื่องของ speed ด้วยลบ buff กับเปิดเกาะจากบอลแสงด้วยนะครับผมมี lead speed ของบอลแสงด้วยมันก็เลยทำให้ชุนหลีแรงมากแล้วก็ทำให้ตัว ถึกหลายๆตัวตายได้นะครับผมก็มาอีกทีมแล้วกันนะครับผมทีมนี้อาจจะเป็นทีมถึกก็จริงแต่ไม่สมควรเข้านะครับหนึ่งคือมีการตายอันนี้มีการตายแน่นอนแล้วตัวที่เวลาเจอนะครับผมเขาจะใส่ในเรื่องของกันแสงด้วย ส่วนมากบนๆเขาใส่ในเรื่องของกันแสงซะส่วนใหญ่นะครับผมเพราะฉะนั้นอันนี้อันตรายนะครับทีมนี้อันตรายมาก พยายามอย่าเข้าเด็ดขาดนะครับผม คือมันกันตาย1 turn อ่ะมันยากแล้วกันตาย1 turn ถ้าสมมุติว่าตัวไหนลด เลือดลง 50% หรือ 30% อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็จะเด้งในเรื่องของเลือดขึ้นมาอีกมันเด้งทั้งเลือดเด้งทั้งเกจอ่ะมันจะทำให้ทีมเราล่มได้นะครับ อันนี้คือน่ากลัวทีมแบบเมื่อกี้น่ากลัวนะครับผมทีมนี้ก็แอบน่ากลัวนะทุกคนทีมนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทีมที่ ความเสี่ยงสูง คือถามว่าเข้าได้ไหมเข้าได้ครับผม เข้าได้แต่กลัวตัวนี้ตัวเคียวลม ตัวเคียวลมก็จะเป็นหนึ่งตัวที่ speed ต้นสูง แล้วเขาใส่ swift แน่นอน อันนี้ก็แอบอันตรายอยู่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพยายามอย่าเข้าดีกว่า ถ้ามีน้องโล่หรือว่าตัวไหนก็ตามที่ speed ต้นสูงๆอ่ะพยายามอย่าเข้าเลย ไปวัด speed กับทีมอื่นดีกว่านะครับ แบบนี้ก็ถือว่าอันตรายนะทุกคน จริงๆเข้าไปวัด speed ได้แต่อันตราย คือเงาธาตุลมอะ speed ต้นสูงนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามหาทีมที่เข้าได้นะกัน ทีมนี้ก็เหมือนกันนะครับ ทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่เขามากันชุนหลีโดยเฉพาะเลยนะครับผม ถ้ามีลีโอด้วยชุนหลีของเราจะ damage เบาลงแบบมหาศาลมากๆ เพราะฉะนั้นเปลี่ยนทีมนะครับผม มันก็มีบางทีมที่เราไม่สามารถเข้าได้เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นทีมนี้เป็นทีมถึกล้วนๆ สามารถใช้เซตนี้ลงได้นะครับ แต่เราจะเก็บจูโน่ยากหน่อย เพราะว่าถ้าเราเปิดเกาะจูโน่จูโน่ก็จะเร่งเกต แล้วถ้าจูโน่เด้ง แล้วถ้าจูโน่ใส่โต้กลับด้วย อันนี้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเสี่ยงกันดูนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะเสี่ยงให้ดูเลย วิวตัวหนึ่งติดเกาะตัวหนึ่งอันนี้ก็เข้าไปเสี่ยงเหมือนกันนะทุกคน ถ้าสมมุติว่า ทุกตัวใส่วิวหมดเลย แล้วใส่เกาะสักตัวหนึ่งอ่ะ ไอบอลแสงอ่ะมันจะยากละปึ๊บแบบนี้สวย ถ้าสมมุติว่าจูโน่มีเรื่องของ speed ติดมาด้วยอ่ะไอ damage ใส่จูโน่อ่ะมันจะเบาลงนะครับผม เพราะฉะนั้นทำ rune หนาๆแบบแรงๆไว้เลยก็ดีนะครับเหวี่ยงไปนี่เห็นไหมมันจะเก็บหมดเลยนะครับผม ส่วนเหลือจูโน่ตัวเดียว จูโน่ก็ค่อยๆเก็บก็ได้ ถ้าไม่มี buff speed อยู่บนหัว เราใช้ skill 1เก็บก็ยังได้นะครับผม แต่มันมีความเสี่ยงอยู่นะ เสี่ยงในเรื่องของถ้าจูโน่ใส่โต้กลับอะแล้วโต้กลับมาใส่บอลอะมันก็จะเข้า turn นะทุกคน เพราะฉะนั้นอันนี้แอบอันตรายนะครับผม เวลาใช้ก็ระวังระวังนิดนึงนะครับ สรุปทีมของชุนหลีแสงกันเลยดีกว่านะครับผมทีมแรกของผมจะเน้นในเรื่องของวัด speed นะ ทีมไหนที่มีในเรื่องของ speed จ๋าๆหรือไม่มีตัว ลดเกรดหรือลบ buff หรือ speed ต้นไวๆอ่ะอันนี้เข้าได้ปกติเลยนะครับผมแต่ถ้ามีตัว speed ต้นไวกว่ากิฟฟอนหรือมีเรื่องของ speed 33 แล้วไม่มั่นใจในเรื่องของ speed ตัวเองอ่ะพยายามอย่าเข้าเด็ดขาดนะครับผม ทีมนี้ก็จะเป็นทีมวัด speed ล้วนๆเลยไม่มีอะไรมาก ส่วนอีกหนึ่งทีมนะครับผมอีกหนึ่งทีมเป็นทีมประมาณนี้ทีมประมาณนี้จะเป็นทีมโถง damage ล้วนๆเลยนะครับผมไปสู้กับพวกตัวถึกตัวอะไรอย่างนี้ สำหรับทีมนี้เนาะก็ไว้ฆ่ากับตัวถึกๆแหละไม่มีอะไรมากนะครับผมแต่ระวังพวก artifact กันแสงไว้ก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นหาอะไรมาทดแทนได้ก็จะดีมากนะครับผมอย่างบางที เราไปเจอบ้านที่ monster กันน้ำเยอะๆ เราก็เปลี่ยน artifact ข้างหน้าก็ได้นะ เปลี่ยนเป็น damage เพิ่มเติมจากพวกธาตุต่างๆแทนจะดีกว่านะครับผม ก็จะเป็นทั้งหมดแล้วนะครับผมสำหรับทีมบุกของชุนหลี 2 ทีมนะครับผมที่วัด speed กับเจอกับทีมถึกล้วนๆนะครับ ก็เอาไปลองกันได้ ผมขอบอกก่อนเลยว่ามันขึ้นอยู่กับ rune ของแต่ละคนด้วยนะครับผม แล้วก็การออกอะไรของทีมนี้ผมก็มีไว้ในคลิปวิดีโอหมดแล้วนะครับ โอเคครับผม ใครชื่นชอบคลิปวิดีโออย่างนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้สำหรับผมด้วยละกัน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมฝากกด sub กันเยอะๆ แล้วก็เข้าไปดูคลิปวิดีโอของผม ถือว่าการเข้ามาดูก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนของช่องนี้แล้วนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
Then will you get